ค่ะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะเรามาดูกันว่าเพื่อนๆที่เหลือมีใครกันบ้างมีกําลังถ่ายรูปันอยู่นะคะถ่ายแล้วนี่น้องปอค่ะวันนี้สวยมากๆเนยแนะนำตัวหน่อยสิคะเป็นปอค่ะเม็นปอเหรอคะเพื่อนทุกคนเลยกลับมาได้ลูกปีนะคะไตรงแน่นอนอันนี้น้องตั้มก๊อังถ่ายรูปกับน้องโบนะคะ ่แนะนำตัวไหนเร็ววันนี้ค่ายังไงแบไหหรอค่ะนเป็นปนักอวนกวี้องบุ๋มค่ะน้องบุมกลับบ้านยังไงคะวันนี้ับวันนี้น้องบุ๋มนอนปลายรถงฟใช่ไหมไม่ไหวทํมทํอะไรอะแปบบาทค่ะแบบประหยัดประหยัด มแม่แต่งหน้าเองเข้ามายังงงว่าอะไรตอนนี้นะคะวิ็นนันเล่ของงานค่ะกำลังนั่งรออยู่เจ้าของหอวาเลนไทน์ค่ะเมียยามน,น,นะคะนั่นน่ะน้องก็เป็นน้องปลาเนะียค่ะอัจฉริยะของโรงเรียน,น,นยคะ่ะทุกคนแฮ้น้ำต้นไหนค่ะอ๋อชื่อน้องปลาีอยนอยู่แผนกคอมค่ะมีโปรแกรมอะไรอีกไหมคะมที่จะทำ เพิ่มการบำรุงพัฒนาโรงเรียนอันนี้ไม่รู้นะคะต้องติดตามต่อไปต่อไปนะคะสาวเปรี้ยวนะคะเจ้ามือเจ้ามือของพวกเรานะคะปั้นค่ะแนะนําตัวไหนียวทันนะคะชื่อปั้นเขานิ้มทอผคเติมเติมรอยเรียบเพื่อนเพื่อนมากเลย่อวทุกคนเอาเงินมาให้แต่ชั่วกนน้องเ้งคะะนางเอกเกาหลีของเรานะคะแนะนําตัวเหนียวสุดคนฟ้าค่ะสุดฝนฟ้า ยืนติยาเกาหลีนั้นนะคะเจ็บค่ะยาเกาหลีนั้นนะน้องพูดแปลกอะไรกับบ้านค่ะนี่คือโอเชอร์นะคาสานะคะแม่ของผแทนกการขายนะคะวันนี้คุณแม่ก็สวยนะคะค่ะ